สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะกระทบคนใช้รถอย่างเราๆทุกคนเลยนะครับ เรื่องเกณฑ์ใหม่ของประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับ ที่เขาว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดเบี้ยกันแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเลยนะคะ
คือหลักๆที่เห็นข้อมูลมาเนี่ยเหมือนกับว่า ต่อไปนี้ต้องระบุชื่อคนขับลงไปในกรมธรรม์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลย
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประกาศหรืออินโฟกราฟิกที่เขาแชร์ๆกันอยู่นะครับ ดูเหมือนจะเป็นแนวทางใหม่ที่เอ่อทุกบริษัทประกันคงต้องใช้ตามกัน วันนี้เราจะมาเจาะกันครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วมันจะเริ่มเมื่อไหร่
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะมันเปลี่ยนวิธีปฏิบัติเดิมๆไปเลย แล้วก็จะกระทบเจ้าของรถทุกคนแน่นอนค่ะ
งั้นเรามาดูประเด็นหลักกันเลยดีกว่าครับ คือที่บอกว่าต้องระบุชื่อผู้ขับขี่เนี่ย ตามข้อมูลคือใส่ได้สูงสุด ห้า คนต่อรถ หนึ่ง คันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระบุได้สูงสุด ห้า คนเลยค่ะสำหรับรถคันหนึ่ง
อืมอืมห้า
แล้วก็จุดที่น่าสนใจนะคะ คือเขาจะไม่ได้เริ่มใช้พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด แต่จะแบ่งเป็น สอง ช่วงค่ะ เป็นระยะระยะไป
อ๋อ แบ่งเป็นเฟสเฟส
ค่ะ เฟสแรกหรือระยะแรกเนี่ย จะเริ่ม หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีหน้ากลางปีเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเริ่มกับรถยนต์ใหม่ก่อน
รถใหม่นี่คือ
ก็คือรถที่อายุไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือที่เราเรียกกันว่ารถป้ายแดงอะค่ะ
อ๋อ ครับครับป้ายแดงหรือไม่เกินปีแรก
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นระยะที่ สอง อันนี้คือเริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ต้นปี หกเก้า เลย
คราวนี้ละค่ะ จะครอบคลุมรถยนต์ทุกคันเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ เวลาจะทำประกันก็ต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ตามเกณฑ์นี้หมดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามีเวลาให้ปรับตัวกันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็คือทุกคันต้องทำ แล้วเอ่อเหตุผลล่ะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนในข้อมูลเขาว่าอย่างไงบ้างครับ
ค่ะ ในข้อมูลที่ออกมาเขาให้เหตุผลว่าเป้าหมายหลักเลยคือ อยากจะให้เบี้ยประกันเนี่ยมันสะท้อนความเสี่ยงจริง ๆ คือสะท้อนตามพฤติกรรมของคนที่ขับรถคันนั้นๆ ที่ระบุชื่อไว้อะนะคะ
เอาคือใครขับเป็นหลัก พฤติกรรมเป็นไงก็คิดเบี้ยตามนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าถ้าขับดี แบบว่าไม่มีประวัติเคลมเป็นฝ่ายผิดเลย เนี่ยจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นทุกปี
โห มีส่วนลดให้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วลดได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับเนี่ย
เยอะมากค่ะ คือหลักการเขาก็อยากสร้างความเป็นธรรมมากขึ้น ให้เบี้ยมันสอดคล้องกับความเสี่ยงจริง ๆ ของคนขับแต่ละคน แทนที่จะคิดแบบเดิมที่อาจจะดูแค่ภาพรวมกว้างๆ หรือดูแค่อายุคนขับหลักคนเดียว
อืมอืม
พอเอาเบี้ยมาผูกกับพฤติกรรมตรงๆ แบบนี้ก็อาจจะช่วยเอ่อกระตุ้นให้คนขับระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะคะ
เพราะมันมีผลกับเงินในกระเป๋าโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ
แต่ที่ว่าระบุได้ ห้า คนนี่ก็น่าคิดนะครับ คือโอเค ครอบครัวส่วนใหญ่อาจจะพอ แต่ถ้าบ้านไหนคนเยอะหรือแบบว่าชอบให้เพื่อนยืม ญาติยืมบ้างล่ะครับ มันจะครอบคลุมพอไหมหรือเขามีทางออกไปให้หรือยังครับ
อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยเหมือนกันค่ะ คือ ห้า ชื่อเนี่ยฟังดูก็เหมือนจะเยอะนะคะสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ในชีวิตจริงมันก็อาจจะมีบ้างแหละค่ะที่มีคนอื่นมาขับ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินที่ชื่อไม่ได้อยู่ใน ห้า คนนี้
ใช่ครับ
ตรงนี้เอ่อคิดว่าคงต้องรอดูความชัดเจนอีกทีค่ะ จากทางหน่วยงานกำกับ หรือไม่ก็แนวปฏิบัติของบริษัทประกันเอง ว่าจะมีรายละเอียดมารองรับตรงนี้ยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูตอนนี้หลักการหลักๆ เลยคือ เขาต้องการเชื่อมโยงความเสี่ยงกับคนที่ขับรถเป็นประจำจริงๆอะค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าหัวใจหลักเลยคือ เปลี่ยนไปคิดเบี้ยตามคนขับ ตามพฤติกรรมจริง ๆ มากขึ้น
ใช่ค่ะ เน้นที่ตัวบุคคลมากขึ้น
งั้นสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเรื่องประกันภัยรถยนต์ที่กำลังจะมาถึง หลักๆ คือต้องระบุชื่อคนขับในกรมธรรม์ได้สูงสุด ห้า คน
ค่ะ ห้า คน
โดยจะเริ่มใช้กับรถใหม่ก่อน กลางปี หกแปด คือ หนึ่ง มิถุนายน
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นต้นปี หกเก้า คือ หนึ่ง มกราคม ก็จะใช้กับรถทุกคัน
ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ
แล้วผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องเบี้ยประกัน
แน่นอนค่ะ เบี้ยประกันในอนาคตมันจะผูกกับประวัติ แล้วก็พฤติกรรมของคนขับที่มีชื่ออยู่ในนั้น ซึ่งถ้ามองในแง่ดีนะคะ ก็ถือเป็นข่าวดีเหมือนกันสำหรับคนที่ขับรถระวังวัง มีวินัย ประวัติดี
ครับผม
เพราะก็จะมีโอกาสจ่ายเบี้ยถูกลงได้จากส่วนลดพฤติกรรมที่เขาบอกว่าให้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะ
อืม ก็น่าสนใจมากครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อต้องปรับตัวกันพอสมควรเลย ทีนี้มันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อเอ่อวัฒนธรรมการใช้รถร่วมกันในบ้านเราไหม
อืม น่าคิดค่ะ
อย่างเช่น การยืมรถกันในกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวใหญ่ ๆ ที่สลับกันใช้รถหลายคนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วตลาดประกันเองล่ะครับ เขาจะปรับตัวยังไง จะมี Product หรือรูปแบบประกันใหม่ ๆ ออกมารองรับการเปลี่ยนแปลงนี้อีกไหม
ค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะว่าผลกระทบในภาพรวมทั้งต่อผู้บริโภคและตลาดประกันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ครับผม วันนี้ได้ข้อมูลเบื้องต้นที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ